สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับ ล่าสุด Tanpria ก็ได้มารับประทาน ชายสี่หมี่เกี๊ยวนะครับ ที่อร่อยที่สุดที่ใกล้กับ เคหะทุ่งสองห้องใกล้กับตลาดเคหะทุ่งสองห้องตอนนี้ เราสั่งชายสี่หมี่เกี๊ยวมาแล้ว รู้สึกว่าวันนี้ดึกแล้วนะครับ พอมันดึกแล้ว4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วลูกค้านั้น ก็อาจจะน้อยนิดนะครับเราอาจจะมาแบบดึกแล้วเพราะว่าเขาใกล้จะเก็บร้านนะครับก็ยังมีหลงเหลืออยู่ตอนนี้ Tanpria สั่งชายสี่หมี่เกี๊ยวนะครับ น้ำซุปของเขานั้นอร่อยมากเลยครับ อร่อยมากๆเลยครับน้ำซุปของเขาอร่อยมากครับเดี๋ยว Tanpria จะไปลองกินลองดูนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับ ร้านชายสี่หมี่เกี๊ยวอยู่ในปั๊มปตท.นี่ตรงนี้พี่น้องนะ อยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้ นี่ปั๊มอยู่ตรงนี้ ทรงผมเหมือนปุ๊ระเบิดขวดกันเลยทีเดียวพี่น้องเฮ้ยเฮ้ย มา รู้สึกว่าจะหิวแล้วครับจัดเลยนะครับตอนนี้ โอ้กล้องหลังสวยงามพี่กล้องหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ กล้องหลังสวยครับสงสัยไม่ได้เช็ดหน้ากล้องพี่น้อง นี่ครับนี่ชายสี่หมี่เกี๊ยวที่อร่อยพี่น้องนะครับ จัดเลยนะครับตอนนี้ นะครับ เราจะตั้งกล้องไว้นะครับตอนนี้เราจัดเลยนะนี่ใส่เครื่องปรุงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง นี่คือหน้าตาชายสี่หมี่เกี๊ยวนะครับตอนนี้ นะครับเพราะว่าก็ดึกแล้วลูกค้าเขาก็มากินตั้งแต่หัวค่ำนะครับตอนนี้ก็ ว่างนะครับตอนนี้ว่างครับ ถูกใจ Tanpria ยิ่งนักถ้าโต๊ะว่างๆ Tanpria ชอบแบบว่า เหมือนเราเหมาคนเดียวพี่น้องประมาณนี้นะ เหมือนเราเหมาคนเดียวเลยใช่ไหมครับนี่ครับ ถือว่าอร่อยมากเลยนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับ นี่ ถูกใจลูกค้าถูกใจนะครับเพราะว่าน้ำซุปมันอยู่ที่น้ำซุปอร่อยของเขา มันเป็นแบรนด์ชั้นนำอย่างดีนะครับนี่ชายสี่หมี่เกี๊ยวครับใครที่ซื้อหุ้นไว้นี่พี่น้อง รวยอย่างเดียวเพราะว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับนี่ชายสี่หมี่เกี๊ยวครับ อยู่พื้นที่ของถนนกำแพงเพชร6นะครับ เขตพื้นที่ หลักสี่นะครับอยู่ใกล้กับ ตลาดเขตหลักสี่พี่น้องอยู่ตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับชาญแมนชั่นนะครับตอนนี้นะครับ จัดเลยนะครับตอนนี้เราจัดเลยนะครับตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก็แล้วกันครับผม ดันดันดัน ขออนุญาตเช็ดผมโอ้โห กล้องหน้าไม่ค่อยแจ๋วครับใช้กล้องหลังไปก่อนครับผมนี่ครับ ปึ๊บนี่ปึ๊บ ปิดแสงมาดีกว่าครับลองกล้อง ค่อยยังชั่วหน่อยพี่น้อง โอ้โห น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา นี่ครับได้เงินซื้อน้ำปลาแล้ว งวดหน้าพี่น้องเพราะว่าเงินเดือนจะออกพี่น้องนะ กล้องหน้าไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่เนาะ กล้องหน้าไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่เนาะ ครับตั้งไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน นะครับ ตึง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  มาโอ้โหพี่น้องจัดเลย มาครับผม ชายสี่หมี่เกี๊ยวที่ดังที่สุดในย่านนี้พี่น้องนะครับตรงนี้เลยพี่น้อง นี่ครับผม จัดเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้3 นาทีพี่น้อง3 นาทีพี่น้อง3 นาทีกว่าแล้ว4 นาทีแล้ว นะครับ หลังจาก Tanpria สั่งลูกค้าเริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้ เยอะแล้วนะครับ บอกแล้ว Tanpria เข้าร้านไหนลูกค้ามาเต็มเลย หลังจาก Tanpria นั้นรับประทานชายสี่หมี่เกี๊ยวเสร็จนะครับยังไม่เสร็จ Tanpria มานั่งแป๊บเดียวนะครับ สั่งปั๊บกินยังไม่เสร็จ ลูกค้ามาตรึมร้านเลย จากปกตินั้นลูกค้าไม่มี ถ้ามาทีละคนยังพอว่าอันนี้หลังจาก Tanpria นั่งเสร็จแล้ว เพิ่งนั่งปั๊บก็มีลูกค้ามาตรึมร้านเลยมันก็เป็นสิ่งที่แปลกมากเลยนะครับผมเคยไปนั่งร้านอื่นมาตรึมแบบนี้เช่นกันนะครับเป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกันครับ หลังจาก Tanpria เข้ามานั่งที่ร้านตอนแรกเหมือนจะไม่มีนะครับพอนั่งแป๊บหนึ่งลูกค้ามาตรึมกันเลยทีเดียวแปลกไหมครับ รู้สึกว่าเค็มๆหน่อยนะเพราะว่า มันอยู่ก้นหม้อพี่น้องน่าจะเค็มๆนิดนึงเนาะ
ให้โทรหากูไว้เหยียดแม่ ครับแต่ไม่พูดด้วยนะไอ้เหี้ย
แท้ของแท้ของแท้
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ใครเนี่ย ครับผม ไม่ได้เลยครับ ครับผม ครับ ได้นะ อะไรบ้าง แต่เข้าครับ